หยุดก่อนจะซื้อที่ดินต้องเช็คเอกสารให้ดีครับ ใครที่เป็นมือใหม่เรื่องอสังหาริมทรัพย์ ก่อนโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยต้องเช็คเอกสารให้ดีครับ บางทีเราพลาดแค่นิดเดียวเนี่ยเสียหายเป็นล้านเลยนะครับ หนึ่ง. เอกสารสิทธิ์เนี่ยให้พลิกไปดูด้านหลังครับ ให้ดูบรรทัดสุดท้ายครับ ว่ามีติดจำนองขายฝากหรือเปล่าโฉนดด้านหลังนี่แหละสำคัญ ต้องไม่ติดจำนองต้องไม่ติดขายฝากครับ ทางที่ดีครับนำสำเนาโฉนดเนี่ยไปเช็คที่กรมที่ดิน ว่าที่ดินแปลงเนี้ยติดภาระอะไรหรือเปล่า สอง. ข้อนี้สำคัญเลย คือเอกสารยินยอมจากคู่สมรส แม้ว่าจะเลิกลากันไปแล้ว จดทะเบียนหย่าแล้ว ก็ต้องมีเอกสารยินยอมจากคู่สมรสครับ หากได้มาระหว่างสมรส อันเนี้ยเพิ่งเจอมาเลยครับ คือผู้ขายเนี่ยจดทะเบียนหย่าแล้ว แต่ที่ดินน่ะได้มาระหว่างสมรส ก็ต้องรอคู่สมรสอีก เสียเวลาเยอะเลย ข้อที่สามเนี่ยก็คือเอกสารสอบเขตรังวัดล่าสุด เอกสารตัวเนี้ยก็คือแล้วแต่ตกลงนะครับ เพราะบางทีเนี่ยที่ดินไม่ได้สอบเขตรังวัดมา สามสิบถึงสี่สิบ ปี ที่ดินมันอาจจะหายก็ได้นะ โดนที่ข้างเคียงลุกล้ำ มีถนนตัดผ่านใหม่ ตรงเนี้ยต้องเช็คให้ดี อันเนี้ยก็คือ สาม ข้อหลักที่ผมเจอมา แต่ก็ยังมีอีกเยอะเลยครับ กดติดตามเลยนะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีก